สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันเนาะให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2568 นะคะ เราต้องสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ มาเราขอตั้งใจนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ อ่านไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณ 10 ใบนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนาะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเอง ใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนาะมาดูกันว่าช่วงมกราคม 2568 นี้ คนราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ10 ใบมาดูกันช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมกราคม 2568 นี้นะคะ ใบแรก สามคทาสามคทาเป็นลักษณะของการรองานทางไกลออนไลน์ต่างประเทศนะคะ งานที่คุณรออยู่กำลังจะเข้ามาหาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณรออยู่การเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศนะคะ <coughs> หรือจะเป็นในลักษณะของการจะมีเพื่อนร่วมหุ้น คนร่วมทุน คนที่จะเข้ามาสนับสนุนเราในเรื่องของการงานทำให้งานของเรามั่นคงเติบโต มีบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในองค์กรในหน่วยงานนะคะ Page of Wands ในเรื่องของงาน คุณกำลังจะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆกำลังจะได้เหมือนได้ไปรับผิดชอบงานใหม่ ได้ไปฝึกอบรม ได้ไปทำงานที่อยากทำมานานแล้วเนาะแต่การจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ต้องศึกษาต้องลงมือทำต้องให้ความสนใจให้ความละเอียดให้ความรอบคอบกับสิ่งใหม่สิ่งนั้นที่เรากำลังจะได้เริ่มต้นไปทำนะคะ Ten of Cup นะคะ Ten of Cup เป็นลักษณะของความสุข ความสุข การมีครอบครัวที่อบอุ่น การได้อยู่พร้อมเพรียง พร้อมหน้าการญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูกหลานบุตรหลานบริวารนะคะ มีใครบางคนได้แต่งงาน มีใครบางคนได้เดินทางไปพบกับญาติพี่น้องได้รวมตัวได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขนะคะTwo of Cups นะคะ ได้เจอกับครอบครัวได้เจอกับคนรักคนโสดมีเกณฑ์เดินทางไกลได้พบเจอคู่ได้พบเจอกับคนที่เป็นคู่กัลยาณมิตรคู่บุญคู่แท้ของคุณในช่วงนี้นะคะคนนี้เขาเป็นคนที่จะเข้ามาสนับสนุนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาแนะนำสิ่งดีๆให้นะคะคนนี้เขาเป็นคนที่จะแบบช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหรือเป็นคู่แท้ของคุณเลยอยู่แล้วมีความสุขคนโสดมีเกณฑ์ได้แต่งงานมีเกณฑ์ได้มั่นหมายแต่งงานมีครอบครัวมีความสุขนะคะNine of Wands การงานของคุณที่คุณลงมือทำอยู่เนี่ย คุณจะสำเร็จคุณจะลุล่วงคุณจะ ดำเนินไปจนถึงเป้าหมายเนอะจากการที่การเป็นเนี่ย การเริ่มต้นงานไปจนถึงเป็นอัศวินแล้วนะคะ Nine of Wands เนอะ การที่คุณเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนตั้งใจทำอะไรทำจริงเนอะ งานที่คุณหยิบจับมันจะสำเร็จมันจะ เขาเรียกว่าสมดั่งใจเนาะสมดั่งความตั้งใจที่คุณลงมือทำคุณเป็นคนเหมือนคน เขาเรียกว่าอะไรชอบบุกชอบตะลุยชอบเดินทางชอบวางแผนชอบไปชอบท่องเที่ยวชอบไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาและช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินทางเนาะ การเดินทางเหมือนแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเนี่ยเป็นเหมือน การกระโจนออกจากจุดเดิม กระโจนออกจากที่เดิมเพื่อไปหาความสำเร็จใหม่ๆเนาะในหน้าที่การงานนะคะโอ้โห King of Pentacles ความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จ การหยิบจับทำอะไรก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทองเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนี่ราชาถือเหรียญเป็นลักษณะของมหาเศรษฐีนะคะการเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบวางแผนชอบจัดการชอบบริหารงานของคุณสำเร็จเงินของคุณก็สำเร็จมันกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเทมาเนอะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้นะคะเงินมั่งคั่งมากมายร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะคะ หรือคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ฐานะดี เนี่ยเจอกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศเจอจากทางไกลเจอจากการเดินทางไปต่างประเทศของคุณในครั้งนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนเนี่ย คนที่เป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวย The Star ใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้โดยเฉพาะในเรื่องของความรักโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคุณจะสำเร็จคุณจะลุล่วงพรที่คุณขอจะสมหวังนะคะ The Star เป็นลักษณะของคนที่มีความโดดเด่นมีชื่อเสียงคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักเนาะ The Star บางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของดารายูทูบเบอร์คนที่ ทำงานในวงการทำงานหน้าสื่อเนาะเป็นคนที่มีความโด่งดังเนาะ การเงินคุณจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาใครที่ติดขัดมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่คุณจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาปลดหนี้และต่อจากนี้การเงินของคุณจะราบรื่นขึ้นการงานราบรื่นการเงินราบรื่นนะคะ คนโสด The Star เขาเป็นลักษณะของคนที่ ชอบชีวิตสันโดษอยู่คนเดียวก็ได้ติดการใช้ชีวิตคนเดียวเดินทางคนเดียวไปไหนคนเดียวได้แต่ถ้ามีคู่ก็จะดีมากคู่จะสนับสนุนคุณในเรื่องของงานและจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะใครมีโอกาสก็ลองเปิดใจดูโอ้โหเนี่ยมีเกณฑ์มีคู่จริงด้วย Eight of Cup นะคะ Eight of Cup เป็นลักษณะการได้เจอรักเจอความรักแบบรักแรกพบเจอแล้วปิ๊งเจอแล้วถูกใจเจอแล้วใช่เลยเนี่ยโอ้โหแล้วเป็นลักษณะของ คู่อ่ะเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มั่นหมายแต่งงานนะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบเจอกับคนดีๆเข้ามาในชีวิต คนที่มีโปรไฟล์ดีฐานะดีคนที่มีการศึกษาดีและเป็นลักษณะของคนที่วางแผนจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะชีวิตของคุณกำลังจะได้เจอความสุขในชีวิตนะในเรื่องของการมีครอบครัวนะคะ Judgment เป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนาะบุญกุศลที่คุณได้ทำมาก่อนหน้านี้นะ เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบและเขากำลังจะปลดปล่อยคุณชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นการเงินมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินมรดกเงินที่มาจากมรดกเงินที่มาจากครอบครัวบรรพบุรุษนะมีเงินก้อนหนึ่งบางคนอาจจะไม่ได้มีมรดกไม่ได้มีบรรพบุรุษที่ร่ำรวยอะไรประมาณนั้นเนาะก็อาจจะได้รับเงินที่เป็นเงินเบี้ยเลี้ยงเงินประกันเงินโบนัสก็ได้ช่วงมกรานี่เนาะเป็นเงินเก่าเป็นเงินเก่าที่คุณเคยสร้างเคยทำมาไว้นะคะ ช่วงนี้บุญกุศลกำลังจะหนุนนำให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่ดีนะคะทำดีใครทำบุญกรวดน้ำ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะใบสุดท้ายของคุณจะเป็น Seven of Swords ไพ่7ดาบนะคะไพ่7ดาบเป็นลักษณะของคนที่หน้าไหว้หลังหลอกทำอะไรลับหลังเราหรือเราไปทำอะไรลับหลังคนอื่นนะคะถ้าเราทำอะไรลับหลังคนอื่นระวังคนจับได้นะคะช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางบางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะบางคนเดินทางไปทำงานไปอบรม ไปติดต่อสัมมนาในเรื่องของงานก็ได้หรือบางคนมีเกณฑ์เขาเรียกว่าอะไรวางแผนในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมีเกณฑ์กำลังจะได้ไปนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการเงินบางคนมีโชคแล้วเนี่ย มีโชค เจ็ดดาบเป็นลักษณะของคนที่ได้อะไรมาจากความเสี่ยงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้มันอาจจะได้เงินที่มาจากความเสี่ยงเนอะเงินการพนันเงินอะไรที่มันแบบ มันเหมือนคนที่ทำอะไรผิดกฎหมายอ่ะประมาณนี้เนาะเงินก้อนเนี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินที่มาจากความเสี่ยง หรือช่วงนี้จะเดินทางจะไปไหนให้ระมัดระวังตรวจสอบสัมภาระของตนเอง ระวังคนขโมยขโจร คนไว้ใจไม่ได้ คนหน้าไหว้หลังหลอกนะคะ ถ้าไม่สบายใจก็ลองทำบุญ ลองเขาเรียกว่าอะไรบริจาคทรัพย์ บริจาคเงิน เสียเงินไปก่อน ก่อนที่จะเสียเงินก้อนใหญ่ประมาณนี้เนาะหรือช่วงนี้ในเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องทำอะไรที่มันเป็นการ ต้อง แข่งขัน ต้องต่อสู้ ต้องแย่งชิงเนาะ ก็เขาเรียกว่าอะไร ให้ เขาเรียกว่า ระมัดระวัง คนที่มัน เขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกอ่ะเพราะว่าเราว่าคนใครที่ได้ติดต่อ <coughs> ได้พูดคุยอะไรแบบนี้เราจะสัมผัสได้ว่าใครไว้ใจได้ใครไว้ใจไม่ได้ประมาณนี้เนาะ โดยรวมแล้วดีนะโดยรวมแล้วดี <coughs> ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วถ้ามันอาจจะหมายถึงการเดินทางก็ได้การเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ ชีวิตของคุณมันเหมือนแบบกำลังจะพลิกฟื้นเนาะจากคนที่เคยนิ่งๆเคยนิ่งๆนะมันจะมีความรู้สึกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ เพราะไพ่ความรักขึ้นเยอะมากเลยอะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักมีเกณฑ์ได้พบรักจากทางไกลนะคะ <coughs> เพราะว่าเขาเรียกว่า judgment เนาะมันเป็นลักษณะของการกอบกู้ชีวิตการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะเหมือนเรากำลังจะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยมันกำลังจะหลุดจากปัญหาเดิมๆปัญหาที่มันเคยคาราคาซังสะสมมานานเนาะเหมือนเรากำลังจะบรรลุถึงเป้าหมายสำเร็จในสิ่งที่รอคอยมานานนะคะ ในเรื่องของการเงิน เนาะช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับเงินตกเบิกอย่างที่เราบอกนะคะ <coughs> การงานทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเพราะฉะนั้นก็ให้ขยันในเรื่องของงานเอาไว้แล้วงานจะสำเร็จนะคะถ้าคุณเป็นคนตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงแล้วงานจะสำเร็จนะคะ บ้านเราอยู่ใกล้สนามบิน <laughs> มันเลยมีเสียงเครื่องบินขึ้นลงในช่วงนี้นะคะต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจในการอ่านคลิปให้ในวันนี้นะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ ใครอ่านแล้วถูกใจอยากขอบคุณเราติด กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอลาไปก่อนยังไงก็สวัสดีปีใหม่และขอให้ทุกคนมีความสุขสำเร็จสมหวังดังตั้งใจคิดหวังสิ่งใดไว้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเนี่ย กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะเงินก้อนใหญ่ความเป็นเศรษฐีการได้พบเจอกับคู่แท้คนเนี้ยคู่แท้คู่บุญคู่บารมีของคุณเลยล่ะเนี่ยคู่จาก สิ่งที่เคยสั่งสมเคยเขาเรียกว่าเคยทำบุญร่วมกันมามีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโอเคนะคะวันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ